รากที่ใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะออกสีอย่างนี้แหละ
ครับ
เนาะ
แกลน
เออ
การออกอาการแกลน
เออ รากพืชที่มันจะหาอาหารได้เนี่ย มันจะต้องมีรากขนอ่อน
ครับ
รากขนอ่อนนี่แหละที่มันจะเป็นตัวดูดอาหารจากดิน
ครับ
เนาะ เพราะนั้นอันเนี้ย ถ้าไม่ใส่ปุ๋ยเคมีน่าจะเหลืองเลย
ครับ
ใช่ไหมต้นทุเรียนน่าจะเหลืองเลย
ครับ ใช่
เนาะ เพราะฉะนั้น ลองก็ได้เนาะลองวิธีที่ผมอยากจะให้ ลองไม่ฉีดยาฆ่าหญ้า สัก2 แถวก็ได้นะ
ครับครับ
ลองเนาะโดยรวมก็ทำเนี่ย
โอเคไม่เป็นไรมา
เนาะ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 
โอเคครับครับเอามา
อ๋อ แล้ว
ตัดหญ้าคุ้มอย่างเดียว
แล้วก็ตัดหญ้าเวลาตัดหญ้าเนี่ยนะ
ตัดสูงหน่อยหนึ่ง
ไม่ต้อง โดยที่ไม่ต้องตัดชิดดิน
ไม่ตัดที่ดินเพราะมันไม่โดนรากฝอยมัน
เพื่อให้ตัดไว้นะประมาณสัก10 เซน
7 ถึง
มันไม่โดนราก
10 เซน
จะถึง10 เซนนะ แล้วก็ พยายามพอมันตัดพอเราตัดไว้10 เซนใช่ไหม พอมันขึ้น10 เซนมาตัดขึ้นมา10 เซนตัดอ่ะ เนาะดัดนิสัยจะลองดูดิเดี๋ยวมันจะไปข้างๆเนาะ
หญ้ามันจะไม่พุ่งสูงแต่มันจะแตกคาง
โอเคโอเค
เนาะ
มันจะปรับตัวเอง
อันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะเราลองสังเกตดูนะ
เราสังเกตดูมัน
สองก็คือว่าเรา ถ้าหาอินทรีย์วัตถุมาใส่ได้เนาะ
ครับ
ใบไม้ใบหญ้าหรือเราตัดอะไรต่างๆเนี่ย นะครับแล้วเอาคลุมโคนให้มัน
หนา
หนาๆเลยเหมือนป่าข้างในอ่ะข้างใน
เข้าใจ
ในโคนเนาะ
ครับ
ให้มันเหมือนป่าเลยนะ
ครับ
ถ้าเราต้องการไว เราอาจจะหาใบไม้แห้งหรือว่าปุ๋ยหมักที่มันหมักเนี่ยใช้เครื่องย่อยอ่ะให้มันเหมือนอินทรีย์วัตถุที่มันละเอียดไปเลยอ่ะ
อ๋อเครื่องสับให้มันละเอียดเลย
เพื่อเหมือนในป่าธรรมชาติใช่ไหมมันจะมีชั้นดินอ่ะนะ
โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
จะย่อยได้เร็วขึ้น
ชั้นดินที่มันข้างล่าง
เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้วเข้าใจ
ให้เข้าใจนะ
เข้าใจโอเค
เสร็จแล้วเราก็เอาทีเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเราเอาใบไม้แห้งเนี่ยคุมอยู่ตลอดเวลาอย่าให้เปื่อยอ่ะเมื่อกี้ที่ขุดกันนะปอกเปื่อยดินเนาะ
อย่าให้เปื่อย อย่าให้ดินเปื่อยว่างั้นเถอะ
อย่าให้ดินเปื่อย
อืม
สอง เราทำให้ดินมันโปร่งปีไหนเนี่ยช่วงเข้าฝนปั๊บเนี่ยนะ ปลายใบอ่ะ ให้ขุดร่องเหมือนใส่ปุ๋ยเคมีแต่เราจะไม่ใส่ปุ๋ยเคมี
ครับ
ให้ปลูกพืชตระกูลถั่ว ล้อมวง
ถั่วเขียวก็ได้ถั่วดินก็ได้
ปอเทืองก็
ปอเทือง
ถั่วพ้า
อืมอืมอืม
พวกเนี้ยเนาะ ปลูกรอบ ทรงพุ่ม เนาะ หรือถ้ามันหานะไม่เจอเนี่ยไอ้พวกหญ้าแฝกก็ได้หญ้าแฝกเนี่ยใส่ล้อมรอบวงก็ยังได้เลย เนาะคันดินเนี่ยที่มัน
อย่าแฝดกันดินสไลด์นะครับ
ใช่การดินทลาย
เราเอานี่ได้ไหมครับ
ฮะ
เอาตะไคร่ดีไหม เพราะว่าผมว่ารากมันจะไม่หนาเหมือนยาแฝก
เฮ้ยเราต้องการรากหนา
ที่ว่านี่เราต้องการลากหญ้าให้มัน
อ๋อ อ๋อ
ยาวๆ
ทะลวงดินให้มัน
อ๋อทะลวงดินครับ
เป็นโพรงพอเราตัดหญ้าแฝกปุ๊บรากหญ้าแฝกมันจะเน่าไงพอเน่าปุ๊บมันจะเป็นโพรง
มีชั้นอากาศ
ระบายอากาศได้รากพวกนี้ก็ลงไปได้อีก
มีชั้นอากาศ ครับ
ลงไปแทนที่ได้
จริงๆอ่ะพอปลูกตอนเนี้ยทุเรียนมันยังไม่มาใช่ไหมปลูกขอบๆก่อนแต่พอต้นทุเรียนโตมาปุ๊บปลูกข้างล่างเลยอ่ะ หรือปลูกแนวนี้ก็ได้ยาวไปด้วยเลย
โอเคโอเค
เนาะเพื่อให้ ถ้าปลูกหญ้าแฝกนะน้ำอาจจะไม่ขังนี้ก็ได้
ใช่หญ้าแฝกมันดูดหมด
ดูดหรือว่าที่เมื่อคืนเราคุยกันอ่ะน้ำมันจะต้องซึมลงไปใต้พิภพอ่ะใช่ไหม
โอเค โอเคโอเค ครับ
เพื่อให้ดินอ่ะมันหายใจที่ว่าเมื่อคืนเราอ่ะ
โอเคเข้าใจ
เข้าใจเนาะ
เข้าใจ
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่ามันหายใจลำบากนะ
ไม่ตรงนี้มันตรงจากนี้ไปไม่ใช่ผม
นะ ไม่อันนี้ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
เดี๋ยวผมพูดให้ฟังตรงนั้นมันเป็นทราย
ครับ อ่า
มันแน่นแล้วเพราะว่าผมขุดเฉพาะหลุม
อืม
ตรงนั้นมันแน่นแน่นเป็นทราย
อืม
ทีนี้ที่มันเป็นแอ่งเนี่ยพอเรามาเสริมถนนตรงนี้มันก็เลยเป็นแอ่งแต่